เห็ดนั่นขึ้นอยู่แถวนี้เอง เห็ดไข่มันขึ้นอยู่แถวนี้แหละ ไม่เห็นมีเลย แต่เห็ดยูคาพี่น้อง สองดอก เจอเห็ดไข่พี่น้อง ดอกเดียวคอโล เจอเห็ดยูคาพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันกับเห็ดไข่เมื่อกี้นี่แหละ โอ้ ขาบักใหญ่ เห็ดยูคามขึ้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มพี่น้องเลย เจอแต่ยูคาพี่น้อง นู่นนอนอยู่ข้างในนู่นนะ รู้สึกว่าผมพอจะเห็นอยู่ข้างในพี่น้อง ดอกเล็กก็หลายพี่น้อง พุ่นพี่น้องดอกหนึ่งพุ่น อยู่ที่รกให้ด้วย มีแต่หนาม ดอกนี้ดอกใหญ่พี่น้อง ลึกปึ๊กเลยแล้ว มีต้นยูคาพี่น้องต้นยูคาอยู่พี่ อยู่รอบๆแต่มันขึ้นแต่รอบโพนพี่น้อง เดินจนหน้ามืดพี่น้องกว่าจะเจอแต่ละดอก เห็ดไข่พี่น้อง นี่พี่น้อง พอแกงแล้ว เจอเห็ดกอพี่น้อง กอแดง เน่าแล้วมั้งนี่ โอ้ยเน่าแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่ได้แล้ว โอ้สาดีใจ เดินตั้งนาน อะไรขาวๆพี่น้องพูน เจ้าเห็ดหรืออะไรไม่รู้ โอ้ <laughs> เห็ดเมาพี่น้อง ขึ้นอยู่บน กิ่งไม้นะ อืม ต่อครับ บวกพี่น้อง ดอกเดียวขอรอ เห็ดอะไรไม่รู้พี่น้อง เน่าแล้วมั้ง เห็ดแปลงพี่น้อง เกือบเน่า ไปหาดูเห็ดแป้งพี่น้อง ตรงนี้เห็ดแป้งเคยขึ้น เห็ดปวกก็ขึ้นตรงนี้ เดินจนเหนื่อยแล้วพี่น้อง ตั้งแต่เห็นเห็ด กอเน่านั่นนะ มาครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่เห็นอีกสักดอกเลย เดินจนวินหัวหมด เข้ามาในนี่ก็ไม่มีอีก ฝนไม่ปล่อยฝนมันตกติดกันสามวันพี่น้องแล้วมันก็ แดดมันยังไม่เคยออกเลยเพิ่งจะออกวันนี้แหละนี่เริ่มออกวันนี้แหละวันแรก เห็ดบางอย่างก็ยังไม่ออก แดดออกทั้งสองวัน อย่างเงี้ย เห็ดออก เงียบพี่น้อง เดี๋ยวไปอีกฝั่งพี่น้อง เจอของดีแล้วพี่น้อง นี่ครับ กำลังแตกมาเลยแล้ว หน่วยใหญ่ขึ้นแล้ว นี่ครับ ละโงก ละโงกละโงก มาแล้ว ขึ้นมาเป็นจุ่มเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาปลุกไว้พี่น้อง พรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่ เอาก้อนใหญ่ๆ นี่ครับ ปลุกไว้ก่อนพี่น้อง ต่อครับ โอ้โห นี่ครับ มันกำลังจะเกิดพี่น้องโอ้ เราอย่าเสียงดังพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้ยิน พรุ่งนี้คงจะโตพี่น้อง ขึ้นเยอะพี่น้องนี่ ปิดไว้ก่อน ต่อครับ มันเพิ่งเกิดพี่น้อง เพิ่งจะเริ่มเกิดน้อยๆผมอาจจะแหวกผมไม่แหวกหรอกผม ออกมาดูเอาพรุ่งนี้ เพราะว่ายังไม่มีคนเข้ามาพี่น้อง ยังไม่ค่อยมีคนรู้ว่ามันขึ้น นี่พี่น้องสองหน่วย กำลังขึ้นพี่น้อง พรุ่งนี้พอดีพี่น้องเนี่ย พรุ่งนี้ผมจะมาตรงนี้แหละ <laughs> จะลุกมาแต่เช้าเลย เดี๋ยว เก็บเศษอันไหนออกให้หมดพี่น้องเดี๋ยวเขามาทีหลังเขาเห็น รอยเราเก็บ เดินจนวินหัวพี่น้องกว่าจะเจอ รอไปเกือบชั่วโมงแล้วมั้ง เห็ดผึ้งพี่น้อง กำลังเกิดดอกมันเล็กมองไม่เห็น เห็นแต่ดอกใหญ่ ดอกน้อยๆมองไม่เห็นพี่น้อง ดอกน้อยหลาย เพราะว่า ผมมองไม่ค่อยเห็น ต่อครับ โอ้สรุปผลงานพี่น้อง <laughs> ไอ้ครึ่งตะกร้าพี่น้อง นี่เห็ดละโงกพี่น้อง สามสี่ก้อนนะ เพราะงั้น เห็ดผึ้ง กับเห็ดยูคาพี่น้อง เห็ดยูคาหลายกว่าหมู ครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ พี่น้องบรรยากาศ ในป่า เกือบเที่ยงแล้วนะพี่น้องเนี่ยผมออกมาตั้งแต่ตีห้า เดินจนหน้ามืดหมด